นะครับ คือแมลงวันหลายแฮงนะครับ เวลาล้างมันมาตอมพวกเศษอาหารนะครับ ผมเดี๋ยวแบทจะปักไปแถวนี้นะครับ ผม นี่เลย เดี๋ยวเราก็ปักไปเลยนะครับ นี่เนาะ ครับ นี่นะครับ ตอนนี้คือ อ่า กลิ่นกระเทียมนะครับ จะคะคุ้งนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้อง เอฟ ซี แบทบรรทมสุขูสุคนนะครับผม พบพ้อกับแบทนะครับ มีเทคนิคดีๆในการไล่แมลงวันนะครับ ผมช่วงนี้นะครับฝนตกเนาะบ่ว่าจะเป็นยุงแมลงวันนะครับมดนะครับโอ้โหชุกชุมแห้งนะครับมื้อนี้นะครับแบทมีทริคดีๆในการไล่แมลงวันด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ ด้วย นี่นะครับด้วยกระเทียมนะทุกคน วิธีเฮ็ดนะครับสิเฮ็ดจั่งใดแน่แล้วก็วัสดุที่เราต้องเตรียมมีหยังแน่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมภายในคลิปนะครับผม แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนะครับไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นำเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดเลยครับ นี่นะครับทุกคนคือสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ในการ ทำไม้ไล่แมลงวันนะทุกคนอ่ามี อ่าสิ่งที่ต้องเตรียมบ่หลายนะครับ มีแค่สองอย่างนะครับที่หลักๆนะครับ อย่างแรกนะครับจะเป็นไม้เสียบลูกชิ้นเนาะทุกคนนี่ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ แล้วก็กระเทียมนะครับผม เดี๋ยวขั้นตอนการเฮ็ดนะครับสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ แต่แบทบอกเลยว่าง่ายนะครับ และเห็นผลจริงนะครับ ผมตัวนี้นะครับ สามารถไล่แมลงวันได้จริงครับ แมงวันจะบ่กล้าเข้ามาใกล้เลยนะครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่งการเฮ็ดนะครับ ว่าขั้นตอนสิมีหยังแน่นะครับ ทุกคน โอเคนะครับ ทุกคนตอนนี้เรากำลังสิ ทำการนะครับ ต้มนะครับ ผมเดี๋ยวแบทได้จุดไฟที่เรานะครับ เดี๋ยวแบทจะเติมน้ำเปล่าลงไปนะครับ นี่นะครับผม เติมเอาแบบแค่พอท่วมนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะไป โขลกกระเทียมนะครับ เพื่อให้กลิ่นกระเทียมมันออกนะครับ ทุกคน นี่ครับเราก็ต้มน้ำไว้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราสิโขลกกระเทียมนะครับ ขั้นตอนนี้ก็คือมีสากกับครกนะครับ เตรียมให้เรียบร้อยนะครับ นี่เราก็จะแกะ ตัวกระเทียมนะครับ ผม ลงไปในครกเลยครับ นี่นะครับ นี่นะครับทุกคน เอาลงไปในครกเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะ โขลกนะครับ โขลกกระเทียม เอาแบบ บุบๆนะครับเพราะให้กลิ่นเพิ่นออกนะครับทุกคน นี่เนาะ นี่นะครับผม เอาแบบบุบๆนะครับ น่าจะโอเคแล้วครับตอนนี้ นี่นะครับทุกคน นี่ครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะเอาลงไปในหม้อต้มนะครับ นี่นะครับผม ลงไปในหม้อต้มเลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาในส่วนของไม้เสียบลูกชิ้นนะนี่นะครับ ไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ เอาลงไปต้มเลยนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะปล่อยให้หม้อเดือดก่อนนะครับ เพื่อให้ อ่า น้ำนะครับของกระเทียมนะครับ ซึมเข้าไปกลิ่นนะครับ ซึมเข้าไปในไม้ลูกชิ้นนะครับ ทุกคน เดี๋ยวเรารอประมาณสักห้านาทีนะครับผม โอเคนะครับ หลังจากที่เราปล่อยไปประมาณเกือบห้านาทีแล้วนะครับ ทุกคน ตอนนี้หม้อแบบเดือดแห้งแล้วครับ แล้วก็กลิ่นกระเทียมก็ออกแห้งแล้วนะครับทุกคน หลังจากนั้นเดี๋ยวแบทจะปิดไฟก่อนนะครับ ชึบ นี่ เราจะปิดไฟนะครับ และปล่อยให้เย็นก่อนนะครับทุกคน สูตรนี้ง่ายแห้งนะครับ ประกาศบ่ได้ใส่อิหยังหลายเลยนะครับ แค่ไม้เสียบลูกชิ้นแล้วก็กระเทียมแค่นี้เลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะปล่อยให้เย็นนะครับ ก่อนเราจะเอาไปวางไว้ตามจุดต่างๆนะครับ ที่แมลงวันชุกชุมเนาะทุกคน โอเคนะครับ โอเคนะครับทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวแบทเสียมมาวางไว้หม่องล้างถ้วยนะครับ เพราะว่าตรงล้างถ้วยนะครับ คือแมลงวันหลายแห้งนะครับ เวลาล้างมันมาตอมพวกเศษอาหารนะครับผม เดี๋ยวแบทจะปักไปแถวนี้นะครับผม นี่เลย เดี๋ยวเราก็ปักไปเลยนะครับ นี่เนาะ ครับ นี่นะครับ ตอนนี้คือ อ่า กลิ่นกระเทียมนะครับ จะคะคลุ้งนะครับ กลิ่นกระเทียมนะครับ เฮ็ดให้แมลงวันบ่กล้าเข้ามาใกล้เนาะ เพราะว่ากลิ่นมันจะฉุนนะครับผม สามารถเอาไปเฮ็ดตามได้นะครับทุกคน เพราะว่าแบทลองเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับ เห็นผลจริงนะครับ สูตรนี้ โอเคนะครับผม เป็นจั่งใดแน่นะครับพี่น้องสำหรับเทคนิคการไล่แมลงวันด้วยวิธีธรรมชาตินะครับ ด้วยไม้เสียบลูกชิ้นนะครับ วัสดุเหลือใช้ภายในครัวเรือนนี่แหละครับ อ่า สูตรนี้นะครับ เห็นผลจริงนะครับ เพราะว่าแบทลองเฮ็ดเบิ่งแล้วนะครับ ทุกคนสามารถเอาไปเฮ็ดตามได้นะครับผม หวังว่าทุกคนนะครับจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้บ่มากก็น้อยนะครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้พร้อมนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่แบทเฮ็ดลงช่องนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ